กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับพี่หัวฟูอีกแล้ว เช็ดขี้มูกแป๊บแล้ววันเสาร์นะครับ ก็เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับมีน้องแนะนำ map มาพี่ลองเล่นแบบ Car Obby ให้ดูหน่อยมันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ฟังให้ดูก่อนที่จะไปเล่นนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมมาเล่นกันเลยดีกว่าฮะรถกระบะอ่านี่กระบะพี่มาแล้วมาเลยทุกคน ไป easy ก่อนไป สบายสบาย easy ปื๊ดปื๊ดวู้ ว้าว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 ระเบิดระเบิดว้าย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปฮะค่อยๆไป ปืดค่อยๆไปปืดค่อยๆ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 ปืดเฮ้ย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 ถอยหลังมึงก็ถอยเกิน ไปแล้วจ้ะ สบายสบายจืด ค่อยๆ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 เออนี่แหละไปทีละสิบสิบ จึบจืดใจ ไปโอ้โหสบายสบายไอ้หนุ่มเอ้ยค่อยๆไปมึงรีบไปดิใครข้างหน้าไปเร็วอืม เหม็มปาก ไป เออกูจะได้ไปด้วยโอ๊ย โอ้ เออ ไอเชี่ยปัก เมื่อ เมื่อ โอเครอดมาได้ฮะสบายสบาย ตรงนี้ก็น่าจะติดเทอร์โบว้าวไป เบรกไอ้เหี้ยเบรก สวยค่อยๆไป สิบสิบไปเออสวยสวยสวย เออเฮ้ยสบายสบายไปสิไปไปกระบะ ไป เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหมันต้องติดคันเร่งว่ะทุกคน มึงก็ไปเร็วๆดิ ว้าวว้าวโฮ โฮโฮ holy holy shit อ้า อ้าว ว้าย ว้าว สบายสบายค่อยๆไป นี่ไงชนว้าย พี่ว่านะมุมนี้ได้ปะมุมนี้ได้ เออ กูต้องมาจริงจังกับเกมเพี้ยนี่ ใครมันเอาแมปนี้มาให้กูเล่นไปเนี่ย เออสวย เมนวู้ ตรงนี้แหละมือเอ้ย ค่อยๆไปห้าสิบเจ็ด อะปืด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 โอเคเรียบร้อยมึงแตกค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆระเบิดกระบะซิ่งค่อยๆว้าวเออ วู้ เย้ เอาเว้ย ไอ้ฟูมันมาเหนือ เย้ ปลด achievement ด้วยมาต่อไป medium ไอ้เกมรถกากากแกอย่าคิดว่าแกนั้นนะจะ สามารถทำให้ฉันหัวร้อนได้ มาฮะระดับ medium ฮะระดับปานกลาง บ้าละเจ้า ว้าว สบายสบาย พี่เนี่ยมันขับรถโนหนึ่งอยู่แล้วอืมเออขับรถโนหนึ่งเออขับรถโนหนึ่งเออ โอ้ยดูรถเทียนั่นดิไอ้โง่มันก็ต้องตั้งรถให้มันตรงๆมึงตั้งรถไม่ตรงไง มันก็เลยไปไม่ได้เลยดูพี่เป็นตัวอย่างไอ้น้องดู พี่เป็นตัวอย่างเราก็ตรงไป นี่เป็นไงโอ้ยชิบหายง่ายๆนี่คือการฝึกขับรถนะครับค่อยๆค่อยๆไอ้ฟูมึงค่อยๆต้องตั้งลำรถให้ตรงทุกคนนี่ให้มันได้อย่างนี้สิวะ นี่แหละไปเลย ปืน ปืนว้าวไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวไอ้เวรเลย เออค่อยๆไปตั้งรถให้ตรง <laughs> ไอ้สีส้มมึงโง่ไงมึงมันโง่ไง เขาต้องตั้งรถให้มันตรงๆไอ้สารยามเอ้ยดูอย่างพี่เป็นตัวอย่างไอ้น้อง นี่ไง นี่ไงนี่สบายฉุยฉลุยตะบุยนี่ไง หลบไปน้องเออนี่นี่ ตรงแล้วตรงแล้วไปเด้ไป เออโง่ ไปเด้ ใครแม่งพายกูเล่นแบบเชี่ยดิ เฮ้ยมันไปว่ะเฮ้ย โอ้หลี่เช้าว้าย what the fuck โอ้ยอีกนิดเดียวไอ้แม่จอยหอยจุ๊บ ดูสิ อ่า เฮ้ยไอ้เวรเอ้ยเสียสมาธิกูหมดเลย มึงไปก่อนเลย เอ้าดูแม่งดิ เอ้า เอาเน็ตกู เช็ด